มาค่ะ เราจะมาติวข้อสอบภาษาอังกฤษจากคลังข้อสอบง่ายๆ Level 1 นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ My mother's son is my จุดจุด my ดูที่ท่อนแรกนะคะ My mother's son อันนี้แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ก็คือ ลูกของลูกไม่ใช่ลูกธรรมดาด้วย son คือลูกชาย ลูกชายแสดงความเป็นเจ้าของของใครคะ ของคำที่อยู่ข้างหน้าก็คือของแม่ ลูกชายของแม่คือจุดจุดจุด my ค่ะ ที่แปลว่าของฉันลูกชายของแม่คือจุดจุดของฉัน คือใครคะ A brother brother แปลว่า พี่ชาย หรือน้องชาย ข้อ B sister พี่สาว หรือน้องสาว nephew หลานค่ะ หลานผู้ชาย grandfather แปลว่า ปู่ หรือตานะคะ ดังนั้น ลูกชายของแม่ก็คือสรุปตอบพี่ชายหรือน้องชายของฉันนั่นเอง Which fruit แปลว่าผลไม้ใด Which fruit คือผลไม้ใด is yellow yellow แปลว่า สีเหลือง ข้อแรก avocado ข้อ 2 apple ข้อ 3 banana ข้อ 4 orange ข้อนี้ตอบ banana ค่ะคำถามถามว่า choose ตัวนี้นะคะ มาสะกดกันนิดนึง ch เป็นเสียงเฉอเฉอ oo เป็นสระอู se นะคะ se เสเสชออูสอ choose choose the correct sentence มาดูคำนี้นิดนึงนะคะ แวะมาดูค่ะ or เป็นสระอ c เคคออคอ r e a c เคนะคะรอเอคอ rec ตบท้ายด้วยเสียงที่เหลือคือเสียง t เลยอ่านเป็น correct นะคะ sentence sentence แปลว่า ประโยค ประโยคได้เขาบอกว่าให้เลือกนะคะ ประโยคนะคะที่ correct ก็คือถูกต้อง choose ตัวนี้แปลว่าเลือกคำศัพท์ใดนะคะ นักเรียนไม่คุ้นหูคุ้นตา สามารถจดลงไปในสมุดได้เลยนะคะข้อ A ค่ะ She have a cat อันนี้ง่ายเลยหล่อน มีอะไรคะ a cat แมวหนึ่งตัว ต่อไปข้อ 2 ค่ะ She has a cat อ่ะมีใช่อันนี้ก็หล่อนมีแมวหนึ่งตัว อ้าว คล้ายกันกับข้อบนเลย แต่แสดงว่าต้องมีข้อแตกต่างแน่นอน ข้อ 3 ก็เหมือนกัน She has a cat ข้อที่ 4 ข้อ D dog she is a cat อุ้ยนะคะ is am are แปลว่าเป็นอยู่คือ เป็นหรืออยู่หรือคือ ถ้าเขียนแบบนี้ แปลว่าหล่อนคือแมว จากในภาพนะคะต้องพูดว่าหล่อนมีแมวหนึ่งตัวนะคะ ดังนั้นข้อ D dog ตัดออกไปได้เลยนะคะ หล่อนไม่ใช่แมว ทีนี้ความแตกต่างสังเกตนะคะ have แบบนี้ has แบบนี้ แล้วก็ have เติม s นะคะ she นะคะ ประธานมีจำนวนหนึ่งเดียว ใช้กับ has นะคะใช้กับตัวนี้ค่ะ h h a s h a s has นะคะ สรุปตอบข้อ B boy นะคะ ข้อต่อไปค่ะ โจทย์บอกว่า I usually แปลว่าปกติ ปกติฉัน ฉันทำไมคะ จุดจุดจุด basketball อันนี้เดาได้ง่ายเลยค่ะ ทบทวนนะคะ การสะกดคำศัพท์กันนิดนึง b b a a s b a s bas หรือบอาสบาสก็ได้นะคะ k k e a t t k a t k b b a l l ออกเสียงเป็น all นะคะ b all ball b all ball in the evening evening แปลว่าตอนกลางคืนนะคะคำตอบก็คือก็จะเป็นเล่นนะคะ ทุกข้อเป็นเล่นหมดเลย play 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 แต่จะแตกต่างกันที่เติม s เติม ed เติม ing นะคะแล้วก็เราต้องมาดูนะคะเสน่ห์ปลายคำศัพท์คุณครูขอใช้คำนี้ เสน่ห์ปลายคำศัพท์จะบ่งบอกให้รู้จักสถานการณ์นะคะ เช่นคำว่า play เติม ing จะแปลว่ากำลังเล่นถ้าเติม ed จะเป็นรูปอดีต คือเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต play ธรรมดาเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะที่ประธานนะคะอาจจะเป็น I you หรือมีจำนวนประธาน 2 สิ่ง 2 อย่างขึ้นไป และถ้า play เติม s แปลว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันประธานมีจำนวนหนึ่งเดียวนะคะสำหรับข้อนี้ชัดเจนมากเลย เจอคำว่า usually ที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะแล้วก็ประธานคือคำว่า I ดังนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ B boy นะ What number is 38 อันนี้นะคะเราพอจะเดาคำอ่านคำศัพท์ได้ th นะคะ เป็นเสียงเหมือนซอโซ่นะคะ เอาลิ้นไว้ระหว่างฟันบนกับฟันล่างนะคะ แล้วก็ผสมกับเหมือนบวกกับเสียงเธอค่ะนะมันจะออกเป็น ther นะคะ ir เป็นสระเออค่ะ ดังนั้นตัวนี้ก็จะอ่านเป็น ซอเอ ther ther แล้วก็ตัวข้างหลังนะคะอ่ะตัวนี้จะเป็น t t y ลงท้ายด้วย y เป็นสระ e ค่ะ t e t t e t e i g h t นะคะ eight ค่ะ ที่แปลว่า 8 ดังนั้น 30 ที่แปลว่า 30 กับอีก 8 ก็รวมกันเป็นตอบข้อ A นะคะ 38 มาดูข้อต่อไปนะคะ Which one is a countable noun?
Which one is a countable noun? Which one แปลว่าสิ่งไหนอันไหนนะคะ ในที่นี้ก็จะแปลว่า ข้อไหนก็ได้นะคะ ที่เป็น countable แปลว่านับได้ แล้วก็ noun ก็คือคำนามนะคะ ข้อแรกค่ะ rice ข้าว ข้อ 2 water น้ำ ข้อ 3 book หนังสือ อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ ข้อใดเป็นคำนามที่นับได้ ข้อ 4 sugar แปลว่าน้ำตาล ข้าว น้ำ หนังสือ น้ำตาล อันไหนเป็นนามนับได้คะ แน่นอนค่ะ ต้องเป็น book ค่ะนะคะ หนังสือ เรานับเป็น book หนึ่งเล่ม book สองเล่มได้แบบนี้ไปค่ะ ถามว่าเอาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะ Which one which w i ch w i ch นะคะ w i ch which นะคะ which one แปลว่าสิ่งไหนอันไหนนะคะ หรือข้อไหนก็ได้นะคะ Which one is an อ้าวมาแล้วค่ะ an เมื่อกี้มีคำว่า countable noun เราเรียนจาก countable noun แปลว่านับได้ แต่ทีนี้มีคำว่า un มาอยู่ข้างหน้านะคะเป็นคำศัพท์ที่บ่งบอกว่าไม่นะคะ บ่งบอกถึงคำว่าไม่ ดังนั้นรวมกันเป็นนับไม่ได้นะคะคำในข้อใดเป็นคำนามที่นับไม่ได้ A apples เติม s มาด้วยชัดเจนมากเลยนะคะ อันนี้นับได้แน่นอน B milk นม C chair เติม s อีกแล้วนะคะ นักเรียนต้องเอ๊ะในตรงนี้นะคะ เติม s แปลว่านับได้นะคะ เป็นคำนามที่นับได้ มีจำนวนตั้งแต่ 2 สิ่ง 2 อย่างขึ้นไปนะคะ เราจะต้องเติม s ที่คำนามคำนั้น และสุดท้าย bag ค่ะ กระเป๋า ข้อนี้ตอบข้อ B boy milk ข้อต่อไปค่ะ มาอีกแล้ว choose ค่ะ C H U U สระอู S S ช U ส choose choose correct answer เลือกคำตอบที่ correct ถูกต้องนะคะคำนำประโยคคือคำว่า there are ทบทวนนิดนึงนะคะ there is กับเอาขอโทษค่ะ เปลี่ยนใหม่นะคะ there T H E R E อ่านว่า there นะคะ there is จุดๆๆกับ there are จุดๆๆสองตัวนี้นะคะ แปลว่ามีใช้ในการขึ้นต้นประโยค โดยที่ถ้าบอกว่า there is แปลว่ามีของที่เป็นจำนวนหนึ่งนะคะจำนวนหนึ่งจำนวนจะมีอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าใช้ there are ก็คือเป็นจำนวนที่มีจำนวน 2จำนวนขึ้นไปนะคะอ่ะมาดูต่อ There are three มีอะไร 3 อย่างคะ มาดูสิคะ อะไรที่สามารถเป็น 3 อย่างได้ water น้ำ เป็นคำนามนับไม่ได้ มีจำนวน 3 3จำนวนไม่ได้ salt เกลือ เป็นคำนามที่นับไม่ได้ ก็มีจำนวน 3จำนวนไม่ได้เช่นเดียวกัน milk นม มีจำนวน 3จำนวนไม่ได้ pen ค่ะ เติม s มาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ pen แปลว่าปากกานะคะ สามารถมีจำนวน 3จำนวนได้นะคะ ตอบข้อ D dog ค่ะ ต่อไป นะคะเป็นการพูดคุยระหว่างคนสองคนก็คือ mom กับ son mom คือคุณแม่ แม่พูดกับ son ก็คือลูกชายนะคะอ้าวมาดูค่ะ mom พูดว่า is there เมื่อสักครู่เราเรียนกันไปแล้ว is there are there are there is there แปลว่ามี แต่อันนี้เมื่อกลับจาก there is เป็น is there นะคะ จะแปลว่า มีที่ใช้ในประโยคว่ามีจุดๆๆใช่หรือไม่นะคะ Is there any milk? เอาใหม่นะคะ Is there any milk แปลว่า มีนมใช่หรือไม่ อ่ะ son ก็เลยตอบไปว่า Yes, there is. There is แล้วก็ตอบอยากเป็นประโยคยาวเราจะตอบว่าอะไร Yes, there is ข้อ A some milk แปลว่า มีนมอยู่ บางส่วน Yes, there is two milks มีนมอยู่สองนมวิได้ไหมคะ ในเมื่อน้ำนมนะคะ มันเป็นคำนามที่นับไม่ได้คุณจะมาเติม s ก็ไม่ได้ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ many milks ก็เช่นกันค่ะ milk เติม s ไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าและข้อสุดท้ายค่ะ Yes, there is a bag แปลว่ามีอยู่หนึ่งถุงนะคะอ่ะก็เขาถามถึง milk นะคะ เราก็ตอบนะคะเป็น milk ไปตอบว่า Yes, there is some milk มีค่ะ มีอยู่จำนวนหนึ่งมีอยู่บางส่วนนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูคำนี้ค่ะ cow ทำไมถึงอ่านว่า cow C K O W เป็นสระ ow call out cow cow เติม s ด้วยนะคะ cow แปลว่าวัวนะคะวัว likes cows like to eat วัวชอบ eat แปลว่ากิน ชอบกินอะไรคะอ่ะข้อ A H H A Y เป็นสระ A ฮ A H ฮ A H H แปลว่า ฟาง height แปลว่าสูง hill แปลว่าภูเขา heat E A เป็นสระ E H H T T H E T heat ดูสิคะ ชอบฟางวัวชอบกินอะไร ก็ต้องชอบกินฟางนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ part แรกนะคะของการติวภาษาอังกฤษ Level 1 ระดับที่ 1 นะคะ 10 ข้อแรก ติดตามนะคะในคลิปต่อไปอีก 10 ข้อนะคะ